สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเก็บหมากตูม ผู้ใดเคยกินหมากตูมบ่น้อ เนี่ยต้นหมากตูม โอ้ ดกขนาด นี่มันก็หล่นลง หมากตูม เยี่ยงข้าวแซ่บๆ เด้อบักตูม เนี่ยหน่วยหมากตูม เก็บบักตูมไปเยี่ยงข้าว ใส่กับข้าวเหนียวนึ่ง แซ่บๆ โอ้ ดก ดกขนาด มันกำลังสุก กำลังสิเหลือง พามาชมสวนกัน มาชมสวนหมากตูมนะครับ นี่แหละของกิน ของกินที่หายาก คือต้นหมากตูม บางบ้านก็บ่มีแล้วครับ ต้นหมากตูมเนี่ย บ่มีฮังนก มีฮังนกพร้อม ควายน้อยแงะๆ ควายน้อยแงะๆ ซั่น ควายน้อยก็ฮ้องแงะๆ ซั่น เดี๋ยวสิถ่ายควายให้เบิ่งนำ ถ่ายต้นบักตูมก่อน ต้นบักตูมนี่หาเบิ่งยากแล้ว บักตูมนี่มันจะหาเบิ่งได้ง่ายเด้อ เพราะซุมื้อนี้บ่มีแล้ว ก็หากินยาก โอ้ ดกเด้อ ต้นหมากตูมนะครับ ถ่ายรอบๆ วนๆ เนี่ยเบิ่ง เดี๋ยวควายตัวมันฮ้องแงะๆๆ มันฮ้องหาแม่แงะๆ ซั่น <laughs> มันฮ้องหาแม่ ง่าง่าซั่น เก็บบักตูมก่อน หมากตูมนะครับ โอ้ เก็บไปต้ม ซุมสุกก็เนียงเข้าได้แล้ว ควายแงะๆ ควายเอิ้นหาแม่น นี่ตัวนี้ก็หล่น นี่มันหล่น หล่นลงมา กินได้นะ เอาไปเยี่ยงเขานะ ช่วงนี้มันหล่นมาจนแห้ง หล่นมาจนแห้ง อันนี้มันแตก เดี๋ยวไปเบิ่งควายกันมัน ไปดูควายงามกัน ตัวนี้ก็แง่แง่แง่ โอ้ เดี๋ยวควายน้อยแล้วนะ พ่อควายน้อยแล้วนะ บู
เปิดมา
เดี๋ยวถอดหมวกกันน็อกมัน ตื่นหมวกกันน็อก มันตื่นหมวกกันน็อก ถอดหมวกกันน็อกก่อน เบิ่งควายกัน ดูควายฮะ <laughs> ดู ตากล้องก็ย้านควายเด้อ ตากล้อง เออ ควายงาม นี่คือควายงาม อันนั้นก็ควายขาว เอิ้น บ้านเฮาเอิ้นว่าควายดอน ควายดอน
ดอนควายเผือก
เออ ควายเผือกนะ ภาษาไทย <laughs> ควายเผือก มันไปพุ่น นี่เด้อ ควาย ผู้ใดเคยเห็นบ่ มันสิเบิ่งได้ไง ควายซุมื้อนะ ควาย หาเบิ่งหยังควาย โอ้ ควายอยู่ตัวหนึ่ง มันหลายตัวนะ <laughs> มันบ่น้อยเลยนะ ตัวนี้ก็ลุกเก่งมาแล้ว โอ้ ได้ดาราควายแล้ว ตัวผู้นั่น ตัวผู้ พามาชมสวนแล้วก็เบิ่งควายนำมื้อนี้ โอ้ย ของกินด้วยนะ นี่หมากหยังเนาะมันนะ
โอ้ หมากยังมันกินไปนะหมากนั่นน่ะ
กินไปบ่ <laughs> เกือบม่วมที่ปาก คือหมากเล็บแมว บ่แม่น <laughs> ว่ามันหมากกินได้บ่แม่นตัวนะ มันหมากอะไรเนาะ ดูควายงามกันวันนี้ ตัวนี้สงสัยเป็น ตัวเมีย 1 2 3 4 5 6 6ตัว7ตัวก็อยู่พุ่น ไปเบิ่งควายน้อยไปเบิ่งควายน้อยกัน ไปดูควายลูกควาย
พี่ตัวดีเด็ดนี่น้อยพี่
ตัวผู้กับตัวแม่หรือเปล่าเนี่ย
แม่
ดารารับเชิญเห็นมันมองหน้าเลยมัน
เราบ่รับเชิญเลยตัวน้อยนี่บ่เชิญเด้ของแท้แล้วตัวน้อยนะ
เจ้ ของแท้บ่
น้อยนี่ของจริงเห็นบ่น้องแอม เห็นบ่ลูก ไปใส่ ไปใส่ลูกไปใส่
ตากล้องก็ย่านควายด้วยนะ
เอาไปเบิ่งกล้องลูกเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเออเบิ่งกล้อง
เดี๋ยวโชว์หน่อยสิ
ยืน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 นิ่ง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 เออเอาเบิ่งกล้องเออ
มาโอ้ มันจะมาโชว์ได้ป่ะนะ
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
เป็นดารารับเชิญได้ป่ะนะโอ้
นางเอกน้อยเขาตัวนี้ พรได้ซ้ำเก็ดถ้วยพอมัน
พอซื้อบางเดี๋ยวฟาน
ซ้ำอุดร
แชมป์อุดรนี่แหละลูกแชมป์อุดร ถึงเดี๋ยวล่ะ
เก็ดถ้วยพระราชทานมัน
ขาเอื้อนไว้ขาดังขาก็ ขาขาวๆเนี่ย
ถุงเท้าขาว
ถุงเท้าขาว
ขอสองอ่องถุงน่องขาวแต่แก้มแก้มจ้ำหุ่นน่ะใส่ละหา หยุดลูกหยุดเออ นิ่งๆตัวเบิ่งกล้องนิ่งๆเออ
โชว์
บ่เป็นหยังน้อยๆจ้ะ
โอ้เอานี่ โอ้ ดารารับเชิญนะครับนี่ ลูก โอ้
เนี่ยลูกชาวอุดร
ลูกแชมป์อุดรเนี่ยนะ
ไม่สนใจกับมาเบิ้งไง
ถ้าสนใจมาเบิ่งเด้อนี่แหละ
ใช่ดี
ลูกแชมป์อุดร เป็นตาฮัก มาถ่ายเบิ่งใกล้ๆโชว์ผลงานด้วยอ้วน
ตัวแรกให้สัมภาษณ์นี่เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เด้อ
อันนี้ลูกประกันบ้าของเจ้าดอก
ลืมตากล้องลืมมึงกลัวอยู่ข้างหลัง
บ่มีญาติตัวนี้
เดี๋ยวมันติดโซนคนหมดแล้ว
บ่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ มา โอ้ได้ออกซ่องสายลมเย็นอุดรแล้วบ่นะ นี่เด้อคันบ่เอ็น สนใจติดต่อซ่องสายลมเย็นอุดรเด้อ ฮู้จักเพิ่นอยู่
นี่ละลูกชาวอุดร
ลูกแชมป์อุดรนะ
พอแซมเก็บสนามพุ่นพอเพิ่นน่ะ
โอ้มันเป็นแต่หักนะ ควายน้อยเดี๋ยวจับ โอ้ โชว์
ผู้ใดสนใจมาโลดนะ มารถ
เอาให้เจ้าของมันบอกจังสิคือเอาบรรยายดู
บ่กับมันนั่นนะ
เดี๋ยว มันบ่รู้จักที่ไปที่มาของมัน นี่แหละ รู้จักแต่ว่าลูกช้ำอุดรนี่แหละ มื้อนี้ซ่องสายลมเย็นอุดรกับพามาเก็บบักตุ่มมาเบิ่งควายงามนำ แม่ก็งามนะ แม่ก็ลูกทรงงามเลย
แม่ก็สายเป็นอุดร
มันเป็นตาหัก
ลูกแชมป์อุดร
แล้วเราป่วยก็เบิ่งแต่ลูกสร้างน้อยนี่เบิ่งลูกควายน้อยก็เป็นตาหักขึ้นนึง ลูกควายน้อยก็เป็นตาหักเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นตาหักแต่ลูกช้างนะครับ ลูกควายน้อยก็เป็นตาหักคือกัน
ที่ได้ นี่แหละมือแปดมือนี่แหละเกิด
เอาตัว นี้ควายเผือกมาเล่นด้วย โอ้ตัวนี้อยากเล่นเดี๋ยวมักเล่นเดี๋ยวนะโ
มันเป็นแค่เราขึ้นให้
อ้ตัวนี้ก็มักเล่นนะควายเผือกนะครับ
เออเบิ่งก็มาเบิ่งมาสมตัวนี้ก็เปิดอยู่ราคาเพิ่นก็มีอยู่นะ ลูกบ้าหัวเจ้า สองสามมือเขาก็มาถ่ายยูทูบตัวเพื่อนน้อยตัวนี้
ช่องใดละมา
ต้นน้อยวิถีหอยอีสาน
โอ้อันนี้
มันสิถ่ายคลิปควายโดยเฉพาะเลยนี่มาไทย
ช่องสายลมเย็นอุดรนี่ก็ได้มาถ่ายคลิปก็ดังดังเด้อนะ ลูกแซมอุดร
เจ้าอุดรก็มีบ้าวหัวแก้วก็มีลูกเขาดินก็มีอยู่นี่นะ
มันไหลเพราะอะไรแม่ตัวนี้ มันไหลเพราะอะไรแม่ตัวเด นี่ลูกแซมอุดร นี่กับแม่กับลูก ชมควายกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาดูได้ง่ายๆนะครับ ควาย
นี่ลูกเก้าเนี่ยเก้าเจริญ นั่นลูกเขาดิน
อันนี้ก็ลูกเขาดินเดินมา เนี่ย
ตัวยังมีสวน
มักเล่น เล่นด้วยเล่นด้วย
พอแล้วจำเลย มันเกิดได้7-8 มื้อนี่แหละ วันนี้วันที่ 21เนาะ 4 15 16 17 18 19 20 21 7 มื้อนี้8 มื้อนี้ เงินบ่ละเฮ้อ เขาก็มีปรุงตัวนะ นี่นะเฮียน
ประมาณได้2 อาทิตย์บ่
8 มื้อ
ยังไม่ถึงอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆหน่อย
จะได้8 มื้อ
เลิกควาย8 มื้อส่ำนี้ล่ะ ควาย8 วันนะครับก็ตัวเท่านี้